นวตั้งนะลูก
รู้สึกรักรักเธอหมดใจ เห็นสายตาที่เธอมองฉัน ก็รู้ว่าเป็นเช่นไร เธอฝืนหัวใจแค่ไหนต้องอยู่กับฉัน
จีบเข้า
ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่รัก แต่ใจก็ทนไม่ไหวยากแค่ไหนฉันหวังให้เธอรักกันในสักวัน ใช้เวลาเนิ่นนานหลายปี ก็ไม่มีวี่แวววันนั้น แต่ก็กลายเป็นคืนนี้กันแค่ไม่ทันเตรียมใจ อกข้าสถานใจแรงมาเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตตราบใดไม่มีดี
ตรงกลางแล้วเราก็ร้องเขานะ
ดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยา แต่ใจความรักไม่เสื่อมคลาย
นั่งลง
แต่ไม่คิดทำร้ายใครไม่บอกฉัน
แป๊บนึงนะลูกขอสอนตรงนั่งก่อน อ่ะนั่ง นั่งแบบนี้ลูก นั่งแบบเพื่อนคนนี้อ่ะหนูนั่งสิอย่าเพิ่งขาตกโต๊ะเล็กนั่งไงวะที่ข้างหลังจะเลื่อนลงมา นั่งอ่านั่ง
อืม
ย่อมาลูก
ปุ๊ก ปุ๊ก
นั่งไงลูก ได้ไหม มาย่าง ย่อแบบนี้นะแต่ว่าพระไพมณีต้องยืนแล้วทำท่ามือมือขวา อ่าอย่างนี้ทำอย่างนี้ไว้พระไพมณีนะ อ่าโอเคสวยนะลูก คุณครูขอภาพนิ่งด้วยนะลูกออก
กลับมาเถิดนะแก้วตาของข้า โอ้ดวงมณี ผีเสื้ออยากสียอมพลีทั้งกายใจ
อ่ะ stop ตรงนี้ก่อนลูกผีเสื้อยักษ์สีตรงนี้ทำยังไง อ่ามือขวาไปใช่ ทำไมลูก ไปแล้วก็กลับมาไว้ที่อกอ่าหนึ่งสองสามไปกลับมาไว้ที่อก ไปกลับมาไว้ที่อกขาไปด้วยนะลูกขาขวานะเอาใหม่ไปกลับมาไว้ที่อก โอเคสวยอีกทีหนึ่งไปกลับมาไว้ที่อก โอเค ขอย้อนตรงนี้นิดนึง
สียอมพลีทั้งกาย
แป๊บนึงลูก
วันนี้ ผีเสื้ออยากสียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนคำร้องไห้ไม่หมดน้ำตาเป็นสาย แต่ใจแล้วไม่มีอะไร ไม่สลา ให้ตายก็ยังรักกันจากใจ
พระอภัยมณีทำยังไง พระอภัยมณี ตรงนี้ขอให้ซ้อนกันเลยลูก ตรงท่อนที่เป็นดนตรี คนแรกที่วิ่งมาคือคนตัวเล็กที่สุดวิ่งมาอยู่ตรงหน้า แล้วที่เหลือวิ่งเข้าซ้อนกันให้หมดนะลูกโอเคไหมตอนนี้เบียดเบียดกันก่อน ที่เดียวกันแถวเดียวเขาจะซ้อนเป็นแถวเดียวใช่ไหมลูกเมื่อกี้นะ
แล้วผมก็จะวิ่งไปอยู่หลังสุด
หนูก็ต้องวิ่งไปอยู่ริมสุดฝั่งนู้นพอผู้หญิงวิ่งมาตรงกลางหนูไปริมสุดนะ พร้อมนะลูก
แล้วเราควรจะหา
วิ่งเลยลูก อ่านั่นแหละลูกเดินหน้ามาลูกเดินหน้ามาเพื่อนจะได้ไม่เบียดกันหนูเดินหน้ามาเดินหน้ามา ชิดๆกันนิดนึงอ่า อ่ะลองอยู่แบบนี้ลองซ้อนอยู่แบบนี้ อ่าเดินไม่อีกฝนเดินไม่อีกโอเคเดินได้ลูกโอเค อ่ะ อย่าพึ่งนะคะอยู่แบบนี้ก่อนนะ
ครูตอนหมุนออกแล้วก็จีบสองข้างเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะหมุนออกจีบสองข้างอ่ะตอนนี้กำลังจะหมุนเข้ามาตอนนี้หนู อ่ะชึบ ทำนี้มือซ้ายเอียงขึ้นลูก มือขวาจีบไว้มือซ้ายเอียงขึ้น อย่างนี้ โอเค เสร็จปุ๊บเอียงตัวด้วยลูกเขาเอียงทางไหน เอียงทางนี้หรือเอียงทางนี้
ยัง
ทางไหนมากกว่ากันทางโค้งหรือว่าทางจีบ
ทาง
ทางโค้งใช่ไหมลูก
จีบ
ทางไหนลูกอ่ะทางจีบหนูก็โค้งมา โอเคตัวอ่อนๆโอเคสวย เท้าขวาไขว้ไว้ลูกเดี๋ยวสลับเท้าก็เลยอันนี้อ่ะเท้าขวาไขว้ไว้ เท้าขวาไขว้ไว้โอเค ประมาณนี้โอเคสวยเอาแล้วนะจะหมุนออกแล้วนะลูก หมุน จีบอย่างนี้ลูกกลับไปที่เดิมหมุนไปกี่รอบก็ได้ไม่ถึงที่ตัวเอง
สุดท้ายใจเลยนะ เธอจะมี โอ้สุดชีวิตอะไรเมื่อมีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยา แต่ อาจรักไม่เสื่อมคลาย แต่ไม่รู้จะทำลายกลายเป็นแค่รอยช้ำ มาเถอะนะแก้วตาของข้าโอ้ดวงมันมี ผีเสื้อเรียกสีองพลีทั้งกายใจไม่ลืมคำร้องไห้วิงวอนน้ำตาซึมซับ อาจเพียงใจได้เพียงลำพังอกสลายให้ตายก็ยังรักเธอหมดทั้งใจ หายใจสุดท้ายก็ยังรักเธอ
นักเรียนหมุนมาหาผู้ชายเลยลูกบีบผู้ชายเลยอ่ะบีบหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปเราจะได้ทำจริง อ่ะหมุนเข้าไปอ่ะ เดี๋ยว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  อ่ะ อ่ะ ขึ้นเลยลูกอ่ะยืนขึ้นก่อนหนู เอาเท้าเอาขาซ้ายลงก่อน ขาซ้ายเท้าไว้นะ ขาซ้ายเป็นคนเท้าเท้าขวาลงตามเสร็จแล้วเอาก้นนั่งลงพับเพียบอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยไป อย่างนี้เลยลูกใช่มันจะสวยมากเลยไม่ได้ไหวนะลูกทำมือแบบว่าเราขาดใจตายอย่างเงี้ยมือแล้วก็จับที่หน้าอกจับที่หน้าอกไว้ มือซ้ายจับที่หน้าอกเอาใหม่ลูกเอาใหม่
วันนั้นน่ะฉีดน้ำหอมมาด้วยนะ
เอายืนขึ้นยืนขึ้นก่อน
ถ่ายถ่ายถ่าย
อ่ะอยู่อย่างนี้ลูกอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเอาย่อลงขา ซ้าย ขวา เอามือจับหัวใจข้างหนึ่งลูกแล้วมือขีดออกไป แล้วก็เอาเอา ลงอ่า โอเค
ที่หลัง
อย่างนี้เลย
ไป ฉีดน้ำหอม
สวยลูก
แต่มันเหม็นนะ
ต่อไปเป็นภาพ